สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราจะมาใส่เบ็ดที่เก่าเนาะครับ ฝนตกครับฟ้ามืดโอ้ยมาหวานหมองได้ยังไงฝนตกวันนี้แม่ ไปครับผมไปย้ายเบ็ดร่องมั้งครับเดี๋ยวมาแล้วก็ต้องใส่ครับ
จ้ะพี่น้องแม่น้องพีเข้าป่าจ้ะวันนี้มาแบบวันพายุเด้อจ้ะ
ไป ป้าอยู่ป้าอยู่เขา
มากับพายุเด้อมื้อนี้ มื้อหน้าฝนตก
โอ้ย อ่านี่หกเข้าครับ
ฝนตกพี่น้องจ๋าขาวอืดเตือดเลยมื้อนี้ ไปใส่เบ็ดวันฝนตกจ้า <laughs> นักสู้กันสิสู้ <laughs> กัง กังขันโฮมมัน ตากล้องกับกันกังขันโฮมเอาบัดนี้ ธรรมชาติสุดๆ จะไปทางไหนเถอะ ทางนี้บ่ มึงแนะนำมันแกงขึ้นเขาเขาเจ้าตายเหมือนพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับลูกนกแล้วจ้ามื้อนี้ต้นเขาบ่ได้มาฝนตกบ่ให้เลยบ่ให้มานำเนาะ ไปย้ายเบ็ดกันจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อ
เป็นกำลังใจให้เนี่ยครับผม
<laughs> เป็นกำลังใจให้แน่จ้า
กำลังใจให้คนใส่เบ็ดสู่ชีวิตครับ
<laughs> สู้ชีวิตค่ะหนทางก็ไม่ยากยาก ถนนไม่ยากค่ะ ตุปัตตุปีค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ย้ายเพชรก่อนจ้า
อ้าวฝน ฝนเศร้าแล้วล่ะ
ฝนเศร้าแล้วแหละ เดี๋ยวมันสิมาอีกอยู่ อะไรบ่
มาแล้วครับ
ไหน นี่ พักคอหน่อยพี่น้อง
มาหน่อยเด้อ
มาหน่อยเด้อพี่น้อง แต้มที่หนึ่ง ช่อนน้อย เบือ ตัวงามๆพี่น้อง เห็ดปลาอย่างปลาคอหน่อย
ไปเข็งไปเข็งครับ
ปลาเข็งหน่อย แต้มที่สองจ้ะพี่น้อง แต้มที่สามปลาเข็งน้อย <coughs> หืมเอาแล้วเอาแล้วปลาเข็งไงพี่น้องจ๋าเข็งซีพีใหญ่ อืมตัวใหญ่ค่ะ อู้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 อืม
ถึงที่ที่ก็
อืมว้ายปลาเข็งซีพีตัวที่สว่างพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บแต้มเก็บแต้มเพิ่นว่าเอียนกินพี่น้องจ๋าอือเอียนคือเหียนเลยอืมปลาเข็งไงเข็งได้อีกแล้ว
ที่ที่ ที่ที่
เข็งซี่พี่มันก็สุดยอดเลยเนาะพี่น้อง
กินเข้าไปเลยเข้าไป
อืมนี่คือจอมยุทธเด้ว่าซั่นจอมยุทธลาปลาเข็งอ๋อปลาเข็งอีกแล้วมาได้อีกแล้วจ้ะพี่น้องปลาเข็งตัวใหญ่ๆจ้าปลาเข็งใหญ่ขึ้นมาว้าวได้อีกแล้วพี่น้อง
นี่ที่ที่
อืมเข็งซี่พี่อีกแล้ว
โอ้เด็กเดียว
มันหมานปาดหมานพี่น้องโอ้
ตัวใหญ่
ยตัวใหญ่อืมอีกแล้วเด้อปาดปลาเขาใหญ่เลยตัวนี้แม่มันจ้าเด็ดปลาคอพี่น้องปลาซ่อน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 มันหมานย่างแต่โดนตั้งนานเลยนี่มารอบคู่แล้วจ้าพี่น้อง
รอกู้แล้วครับพี่น้องกู้แล้วเด้อครับเมียกับเบิดเมียตายเบิด
<laughs> ขี้กระเดือนมันถึงน้ำมันก็แอละแน่หมดพี่น้อง พี่น้องปลาไข่แง่งเด้อจ้า
ปลากันแย่งแย่งกินเบ็ด
กินเบ็ดเนี่ยขี้กระเดือนนะพี่น้อง ปลาคอน้อย บ่น้อยเด้อผัวข่อยว่า
หน่อยครับ โอนเงิน
โอ้ยปลาไหลจ้าพี่น้อง โอ้โหโหโห โอ้โห มันอยู่เลยมัน โอ้มันมาน
โอ้โอ้ โอ้
อ่าได้ปลาหยังครับ
ปลาดุกครับ
อู้
ดุกไง
ปลาดุก สวยตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง เนี่ยหมักจ้ะ <laughs> เนี่ยหมัก <laughs> ได้ปลาเข็งเสย
น่ะ ขาดเบิด
อ้าว เอ็นพลอย
อืม
เปลี่ยนใหม่หมดโหลดเฮา
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เอ็นพลอยเอ็นมาใส่ใส่มาเป็นปีแล้วเนาะ ปลาเข็งหน่อยบ่
เพียงหน่อย
อืม <laughs> เนี่ยหมัก เดี๋ยวหมักทำงานจ้ะพี่น้องปลาเข็งซีพีใหญ่ เฮ้ย เก็บแต้มเก็บแต้ม เอาไปตามแต้มอยู่บ้านเนาะ
อืม
มาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้
โอ้
อืมเดี๋ยวเอาขวานมา
ฮะ ฮะ
ขวานขวาน
ขวดเอาทีมแล้ว
โอ้ขาดขาดแล้วเนาะ
เอาเอา โอ้ เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนคาราเต้
เป็นไงครับ
จับดีๆ
ขาดแล้ว
ฮะ
ขาดแล้ว
บ่
โอ้
โอ้
แม่
โอ้ยหัวใจสิวายย่านบ่ได้
เกือบบ่ได้กิน แม่
โอ้ย
ตัวบักใหญ่เลย โอ้
ซ้ำมือนั่นบ่
ก็มื้อนั่นล่ะ
อืมบักออกหูน่ะเว้ยพี่น้องเกือบบ่ได้กินเนาะ
อืม อืม
โอ้
อืม
ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เงียบมาก
อืม
อืม
ไปต่อไปต่อเฮาเดี๋ยวจากหลังบุนี่
โอ้ เกือบบ่ได้กิน
เนี่ยหมาขี้กระเดือนตาย <laughs> ขี้กระเดือนมันนั่น
โอ้ เกือบบ่ได้กินว่ะ
โอ้ย
เกือบเป็นแน่นอน
เอ็นพลอยพี่น้องจ๋าสิได้เปลี่ยนเอ็นใหม่ทั้งสุดเลยบัด
อืม
เนี่ยหมักอีกเลยพี่น้อง
โอ้ยปลากำลังกินเบ็ด
อืม ปลากำลังกินเบ็ดเหงื่อเหมิดเด้อมันตายเหมิดเนาะ ขี้กระเดือนมันถึกน้ำมันก็ เรียบร้อยเลยพี่น้องจ๋า
เก็บแต้มโอ้
จังแก่มือใหม่เฮา
ว่าเนี่ยสายของกับ
อืม
ไปครับผมพี่น้อง เอาเวลากลับบ้านแล้วเนาะครับ ยามรอบเดียวนึงคู่ได้เนาะ ผลงานนะครับ ก็ได้อยู่
ผลงานเดี๋ยวเอ้ย <laughs> เบ็ดเทงตาเมีย
หมานอยู่ครับ
มาอยู่จ้า
เดี๋ยวไปนับเตรียมอยู่บ้านนะครับ
ไม่นับแต้มอยู่บ้านพี่น้องจ้า ไปเจอกันที่บ้านนะคะ
กลับบ้านแล้วครับ
ฝนกะลิ้นนี่นี่ลิ้นไปปล่อย มาบ้านหอดเฮือนแล้วพี่น้องจ้า มาดูผลงานของเรา
ฝนตกเนี่ยครับ
โอ้หมานคือเก่า
งานคือเก่าครับ
<laughs>
ผม
มันมันตายหมดแล้วติ นับนับใส่อันนี้เนาะมันตายหมดเลย
นับเตรียมนะครับ
หนึ่ง ปูดบึงไง สอง สาม สี่ เออ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ว้าย สิบห้าปลาขะแยงอ่ะ สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด โอ้โห สิบเก้าพี่น้องจ๋า สิบเก้าล่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ยี่สิบสองตัวนี้ ยี่สิบสามตัวนี้
โอ้ยเย็นตัวใหญ่กว่ามื้อนั้นเนี่ย
อืม ซ้ำกันล่ะก็มือที่ว่ามันออกหูแม่เขา ยี่สิบเอ็ดเด้อเนาะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบ่ <laughs> หลง
ว่าเป็นเบื่อเบื่ออะไรเนี่ย
<laughs> อยากนอนล่ะมันบ่หมานมันบ่มันเมื่อย
บ่หมานเลย
หมานอยู่ <laughs> สิหมานบ่ซ้ำมื้อนั้นมื้อนั้นได้สามสิบห้าเนาะ ไปมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อเป็นกำลังใจให้แม่น้องพีหน่อยนะคะ ไปแล้วขอบคุณค่ะ